สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
สังคมแห่งความสุขของผู้สูงอายุในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนแนวทางการดูแลสภาพจิตใจของผู้สูงอายุให้แจ่มใส ตอนที่หนึ่ง วัยชราเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านนะคะ ทั้งสภาพร่างกายที่เสื่อมถอยลงตามอายุที่มากขึ้น รวมถึงอารมณ์และจิตใจที่ไวต่อการกระตุ้นจากสิ่งเร้าทั้งภายนอกและภายในค่ะ จนนำไปสู่ปัญหาด้านสุขภาพจิตและปัญหาเรื้อรังอื่นๆได้นะคะ วัยสูงอายุจึงถือเป็นวัยที่มีความเปราะบาง และต้องการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษค่ะ แนวทางการดูแลสภาพจิตใจของผู้สูงอายุให้แจ่มใสนั้นมีหลายวิธีด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ให้ความรักและความอบอุ่น หมั่นพูดคุยใกล้ชิดให้ความรักความอบอุ่น สร้างเสียงหัวเราะ รวมถึงหาเวลาว่างทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะ เช่นการรับประทานอาหารร่วมกัน ไปทำบุญงานบุญต่างๆนะคะ หรือว่าไปเที่ยว ซึ่งจะช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกอุ่นใจ รู้สึกว่าตนเองนั้นยังมีคุณค่า แล้วก็มีความสำคัญกับคนในครอบครัวอยู่ค่ะ ข้อที่สองก็คือเรื่องของการให้เกียรตินะคะ ระมัดระวังคำพูดและท่าทางที่แสดงออกต่อผู้สูงอายุ ไม่แสดงความรำคาญ ไม่ต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรง หรือจับผิดเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ แม้ผู้สูงอายุจะดื้อหรือเอาแต่ใจก็ตามนะคะ ต่อไปก็คือส่งเสริมให้เกิดความสงบภายในค่ะ ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุรับรู้และเข้าใจความรู้สึกของตนเอง รู้จักควบคุมอารมณ์ ผ่อนคลาย และก็ปล่อยวาง รวมทั้งสามารถปรับตัวและยอมรับสภาพที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะคะ รวมถึงเรื่องความตาย ผ่านการควบคุมลมหายใจ ฝึกคิดอย่างยืดหยุ่น และคิดแง่บวกค่ะ สุดท้ายนะคะ แนวทางการดูแลสภาพจิตใจของผู้สูงอายุให้แจ่มใส วิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือส่งเสริมการมีคุณค่าในตนเอง ช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตนเอง โดยอาจปล่อยให้ผู้สูงอายุพยายามช่วยเหลือตนเองในเรื่องต่างๆนะคะ อย่างเช่น กิจวัตรประจำวัน หรืองานบ้านเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่เกินกำลังและไม่เป็นอันตรายค่ะ เรียนรู้อย่างเข้าใจเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุ
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้คือช่วงเวลาของเที่ยงวันทันเกษตรนะคะ โดยเสนอข่าวสารด้านการเกษตรค่ะ ประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะคะ ในภาคการเกษตรเป็นหลักค่ะ กมลวรรณ สิงห์ชาติรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคย พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสองนาฬิกาห้านาทีเป็นต้นไป ติดตามกันได้ทางสถานีวิทยุมกแห่งนี้นะคะ ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นในระบบ เอ เอ็ม Stereo ทั้ง สี่ ภูมิภาค ชมสดพร้อมกันทั้งภาพและเสียงผ่านทาง Facebook Live เพจสถานีวิทยุมกค่ะ ทีมงานวันนี้นะคะ คุณธนเดชประดิษฐ์และคุณธนพรกระทาจันทร์เป็นผู้ควบคุมเสียงค่ะ หลายๆท่านนะคะ ก็คงจะพักรับประทานอาหารกันอยู่เนาะ ก็หมุนมาที่คลื่นนี้นะคะ หรือว่าเสิร์ชเข้ามาที่สถานีวิทยุมกค่ะ มาติดตามรับฟังรับชมข่าวสารด้านการเกษตรกันก่อนที่เราจะไปลงลึกในเรื่องของการเกษตรนะคะ มาเตือนกันค่ะทุกภาคระวังอันตรายจากฝนตกหนักในช่วงนี้ ซึ่งก็จากเพจ Facebook ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ได้รายงานสภาพอากาศนะคะ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบ ไปจนถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ค่ะ ก็ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบน และเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ และก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ทำให้ประเทศไทยค่ะ ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้น และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนนะคะ ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน แล้วก็พื้นที่ลุ่มไว้ด้วยค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยค่ะ ก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรด้วยกัน บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ชาวเรือค่ะ บริเวณทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบนควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ในหลายๆพื้นที่นะคะ ก็เจอเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองนะคะ พายุหรือว่าฝนตกหนักนะคะ ก็เกิดน้ำท่วมค่ะ โดยเฉพาะที่เราติดตามข่าวนะคะ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็น้ำท่วมเมืองกันเลยนะคะ ก็ดูแลทรัพย์สินนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตนเองนะคะ ขนย้ายทรัพย์สิน ขึ้นไปไว้บนที่สูงนะคะ ติดตามในเรื่องของสภาพอากาศหรือว่าการรายงานจากทางด้านหน่วยงานภาครัฐนะคะ ของทางจังหวัดอย่างติดตามกันอย่างแบบเข้มงวด แล้วก็ เคร่งครัดกันนะคะในช่วงนี้ค่ะเอาใจช่วยทุกๆท่านนะคะให้รอดปลอดภัยกันนะคะ มาในเรื่องของด้านการเกษตรกันบ้างค่ะที่ได้บอกไว้ ในเรื่องของข้าวปีนี้นะคะชาวนาเฮค่ะซึ่งทางด้านดร.เฉลิมชัยท่านก็บอกว่าพอใจนะคะในครึ่งปีแรกเนี่ยส่งออกข้าวทะลุ สามจุดห้า ล้านตันเติบโตกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นำเงินเข้าประเทศ หกหมื่น ล้านบาทค่ะโดยอลงกรณ์นะคะก็คาดว่าทั้งปีนะคะจะส่งออกเกิน เจ็ด ล้านตันมีลุ้นนะคะแซงเวียดนามขึ้นแท่นเบอร์สองของโลกชี้เป็นผลสำเร็จจากนโยบายตลาดนำการผลิตและการพัฒนาพันธุ์ข้าวซึ่งทางด้านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะท่านก็เปิดเผยนะคะว่าก็พอใจนะคะต่อการรายงานการส่งออกข้าวไทยหกเดือนแรกของปีนี้ตั้งแต่มกราคมค่ะมาจนถึงเดือนมิถุนายนประเทศไทยสามารถส่งออกข้าวทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวขาวข้าวนึ่งข้าวหอมมะลินะคะมีปริมาณ สามล้านห้าแสนเจ็ดพันยี่สิบ ตันคิดเป็นมูลค่ากว่า หกหมื่นเก้าร้อยสามสิบสองจุดสาม ล้านบาทปริมาณเพิ่มขึ้นนะคะ ห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าเพิ่มขึ้น สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี หกสิบสี่ ที่ส่งออกปริมาณอยู่ที่ สองล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ตัน มูลค่า สี่หมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาทโดยเฉพาะนะคะเดือนมิถุนายนค่ะมีการส่งออกสูงนะคะถึง เจ็ดแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ตันด้วยกันคิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านบาท ปริมาณและมูลค่าส่งออกเพิ่มขึ้น หกสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ถ้าเทียบกับเดือนพฤษภาคมของปี หกสิบห้า ที่มีปริมาณ สี่แสนห้าหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตัน มูลค่า แปดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท เนื่องจากว่าในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นนะคะ ก็มีการส่งออกข้าวขาวปริมาณ สี่แสนห้าพันเก้าร้อยหกสิบสาม ตัน เพิ่มขึ้น สองร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เดือนก่อนหน้า สำหรับข้าวนึ่งนะคะ ก็มีการส่งออก หนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยยี่สิบห้า ตัน เพิ่มขึ้น สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับเดือนก่อน ส่วนการส่งออกข้าวหอมมะลินะคะ ก็คือ มีปริมาณอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันแปดร้อยหกสิบห้า ตัน เพิ่มขึ้น สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเดือนก่อน ด้านนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็ได้กล่าวเสริมในเรื่องนี้นะคะว่าประเทศไทยค่ะมีโอกาสสูงมากที่จะส่งออกข้าวได้มากเป็นอันดับสองของโลกโดยจะแซงเวียดนามได้สำเร็จในปีนี้หากส่งออกได้เกิน เจ็ด ล้านตัน เมื่อพิจารณาข้อมูลการส่งออกข้าวของไทยในช่วงครึ่งปีแรกและรายงานของกระทรวงพาณิชย์สหรัฐนะคะคาดว่าในรอบการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า มีปริมาณผลผลิตข้าวของโลกอาจอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าจุดสี่ ล้านตัน สูงขึ้นจากรอบปีก่อนหน้านะคะ หนึ่งจุดเก้า ล้านตันขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปริมาณการค้าข้าวของโลกอาจสูงถึง สี่สิบหกจุดสี่ ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปี หกสิบสี่ ประมาณ หนึ่งแสน ตัน โดยประเทศที่คาดว่าจะส่งออกข้าวเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ได้แก่ออสเตรเลีย เมียนมา กัมพูชา สหภาพยุโรป ปารากวัย ไทย และก็อุรุกวัยนะคะ สำหรับประเทศที่คาดว่าจะส่งออกข้าวลดลงก็จะเป็นโคลอมเบีย เอกวาดอร์ อินเดีย อิรัก มาดากัสการ์ ฟิลิปปินส์ ศรีลังกา สหรัฐ และเวียดนาม ซึ่งทั้งนี้นะคะ คาดว่าเวียดนามจะเป็นผู้ส่งออกข้าวสูงเป็นอันดับที่สามของโลก อยู่ที่ หกจุดสาม ล้านตันนะคะ รองจากอินเดียและไทยตามลำดับ ซึ่งเวียดนามครองอันดับที่สองของผู้ส่งออกข้าวติดต่อกันเป็นเวลาหลายสิบปี ปริมาณการส่งออกข้าวจะลดลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็จะทำให้เวียดนามค่ะ กลายเป็นผู้ส่งออกข้าวสูงเป็นอันดับที่สามซึ่งก็คาดว่าไทยนะคะจะส่งออกข้าวทั้งปีได้ไม่น้อยกว่า เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า ล้านตัน สูงกว่าปี หกสิบสี่ แล้วก็มีลุ้นค่ะที่จะแซงเวียดนามขึ้นแทนประเทศผู้ส่งออกข้าวอันดับสองของโลกได้ในปีนี้ ก็ดูจากสถิติการส่งออกข้าวของเวียดนาม ห้า เดือนแรกของปีนี้นะคะ ตั้งแต่มกราคมไปจนถึงพฤษภาคม ส่งออกข้าวอยู่ที่ปริมาณ สองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปี หกสิบสี่ ที่มีปริมาณการส่งออกข้าว สองจุดห้าเก้า ล้านตันหรือเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดเก้าห้า ซึ่งก็มีมูลค่าส่งออก หนึ่งจุดสามห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ ลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปี หกสิบสี่ ที่มีมูลค่าการส่งออก หนึ่งจุดสี่หนึ่ง พันล้านเหรียญสหรัฐ หรือนะคะลดลงร้อยละ สองจุด สี่จุดสองหก เฉลี่ยนะคะ เวียดนามส่งออกเดือนละ ห้าแสน ตัน ขณะที่ไทยนะคะ ส่งออกเฉลี่ยเดือนละ หกแสน ตัน ขยายตัวทั้งปริมาณและก็มูลค่าจากรายงานของสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยและกรมศุลกากร การส่งออกไตรมาสสองยังทำได้ดีต่อเนื่องจากไตรมาสที่หนึ่ง โดยตัวเลขการส่งออกข้าวไทยช่วง สาม เดือนแรกของปี หกสิบห้า มกราคม กุมภามีนานะคะ ซึ่งก็มีปริมาณเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งออกได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ ตัน คิดเป็นมูลค่าค่ะ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยหกสิบแปดจุดสอง ล้านบาทนะคะ หรืออยู่ที่ เก้าร้อยสามจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ ก็ยังต้องติดตามสถานการณ์การส่งออกช่วงครึ่งปีหลัง หากรักษาระดับการส่งออกเกิน หกแสน ตันต่อเดือน ก็จะทำให้การส่งออกทั้งปีเกิน เจ็ด ล้านตัน ทั้งนี้ก็จะต้องขึ้นกับค่าเงินบาทนะคะ ผลผลิตของประเทศผู้ส่งออกหลัก แล้วก็ราคาส่งออกของแต่ละประเทศเป็นสำคัญ ซึ่งก็นับเป็นความก้าวหน้าทางนโยบายข้าวค่ะ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาพันธุ์ข้าวตามยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิต ระหว่างกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์ การใช้เครื่องจักรกลและเทคโนโลยีเกษตรใหม่ๆ เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ตลอดจนนะคะ การยกระดับข้าวแปลงใหญ่ ในขณะที่ยังมีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครน ที่ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตข้าวจากปัญหาราคาปุ๋ย และก็พลังงานเพิ่มขึ้น รวมทั้งค่ะภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวทั่วโลก ตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ มาต่อกันที่ทางด้านปลัดเกษตรนะคะ ก็ลุยสร้างความร่วมมือซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ของญี่ปุ่น ขยายการส่งออกสินค้าเกษตรเพิ่มโอกาสเกษตรกรไทยค่ะ ซึ่งนะคะ ทางด้านดรทองเปลวกองจันทร์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ก็เปิดเผยภายหลังนะคะ ได้ร่วมหารือกับนายชิโมโตะ ฮิโรชิเดะนะคะ ฮิโรฮิเดะ รองประธานกรรมการบริษัทนะคะ ก็เกี่ยวกับเรื่องของ เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจการค้าปลีกชั้นนำของญี่ปุ่นนะคะ ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ในโอกาสที่ได้ไปเยือนประเทศญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ ตามข้อสั่งการของดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในการขยายการส่งออกสินค้าเกษตรไทยไปยังประเทศญี่ปุ่นซึ่งก็มีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ แล้วก็บริษัทของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่ประสงค์จะนำเข้าสินค้าเกษตรไทยมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะนะคะสินค้าผลไม้สด ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะคะ มังคุด ส้มโอ กล้วย มะพร้าว และก็สับปะรด เนื่องจากว่าเป็นที่นิยมของผู้บริโภคในท้องถิ่นของประเทศ ซึ่งทางบริษัทเองก็ขอให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความร่วมมือในการจับคู่ธุรกิจนะคะ ระหว่างผู้ประกอบการไทยกับบริษัทเพื่อที่จะเป็นการสนับสนุนด้านการตลาดให้แก่เกษตรกร และก็ผู้ประกอบการไทย ที่ผลิตสินค้าเกษตรได้คุณภาพ มีมาตรฐานความปลอดภัย ตามข้อกำหนดการนำเข้าของประเทศญี่ปุ่น และก็ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค สินค้าที่ได้รับความนิยมในตลาดญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นน้ำมะม่วง น้ำมะพร้าวอ่อน และก็ข้าวโพดหวานนอกจากนี้แล้วค่ะ สินค้าเกษตรและอาหารไทยที่มีศักยภาพสูง อย่างเช่น สินค้าไก่แปรรูป สินค้าประมงแปรรูปก็คือกุ้งนะคะ ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีของเกษตรกรไทย ปัจจุบันนะคะ ทางด้านบริษัทเนี่ยเขามีสินค้ากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ สาขา อยู่ใน สิบห้า จังหวัดทั่วภูมิภาคคันโต ภาคตะวันออก และจูบุ ภาคกลางนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยกว่า ห้าร้อย ล้านบาทต่อปี ที่ผ่านมาก็มีการร่วมมือกับหน่วยงานทีมประเทศไทยค่ะ จัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็การหารือในครั้งนี้ก็จะเป็นการผลักดันการส่งออกสินค้าเกษตรไทยให้ได้มากขึ้น เป็นการสร้างความมั่นใจในเรื่องของคุณภาพความปลอดภัยของสินค้าเกษตรไทย ให้แก่ผู้นำเข้าและก็ผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นโดยญี่ปุ่นนะคะถือเป็นตลาดที่มีศักยภาพสูง เนื่องจากว่ามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสามของโลก และก็มีประชากรมีรายได้ มีกำลังซื้อสูงนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรผู้ประกอบการไทย พัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรให้ได้มาตรฐานตามความต้องการของประเทศคู่ค้า โดยใช้โมเดลนะคะตลาดนำการผลิตเพื่อที่จะสร้างรายได้และก็ความยั่งยืนตลอดห่วงโซ่การผลิต ซึ่งทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็พร้อมนะคะที่จะให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประกอบการไทยทางด้านวิชาการเกษตร ด้านการตลาดรวมไปถึงนะคะการเสนอสินค้าเกษตรอื่นๆที่ได้คุณภาพและก็สินค้าเกษตรอินทรีย์ให้กับบริษัทคู่ค้าในประเทศญี่ปุ่นเพื่อที่ให้สินค้าเกษตรไทยเป็นที่ต้องการและยอมรับของตลาดโลกปัจจุบันนะคะญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศคู่ค้าสินค้าเกษตรอันดับที่สามของไทย ซึ่งในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสัดส่วนการค้าสินค้าเกษตรร้อยละ แปดจุดหกเจ็ด ของมูลค่าการค้าสินค้าเกษตรของไทยในตลาดโลก ซึ่งในปี หกสิบห้า ค่ะ การค้าสินค้าเกษตรระหว่างไทยญี่ปุ่นนะคะ มีมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ไทยได้เปรียบดุลการค้านำจำนวนนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ทั้งนี้นะคะ สินค้าเกษตรส่งออกที่สำคัญของไทย ก็ได้แก่ผลิตภัณฑ์ไก่ อาหารสัตว์เลี้ยง สินค้าประมง ยางพาราและผลิตภัณฑ์ และข้าวเป็นต้นค่ะ ทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ก็ได้มีการจัดงาน Thailand National Day และงานสัปดาห์ประเทศไทย ในงานพืชสวนโลกนะคะ อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พร้อมกับได้มีการโชว์ศักยภาพ พืชสวนไทยสู่สายตาโลกค่ะ สายตาชาวโลก ซึ่งทางด้านว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ดรเฉลิมชัยศรีอ่อนท่านก็เป็นประธานเปิดกิจกรรมนะคะ ในงานพืชสวนโลกค่ะ ณ ราชอาณาจักรเนเธอร์ ณ ราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์นะคะ เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมทั้งค่ะเป็นการโชว์ศักยภาพด้านพืชสวนไทยสู่สายตาชาวโลก ซึ่งก็มีคณะผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เอกอัครราชทูตณกรุงเฮก ราชอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการเกษตรณกรุงบรัสเซลส์ พร้อมด้วยผู้แทนหน่วยงานที่ร่วมดำเนินการจัดงาน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะคะ ผู้แทนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงสาธารณสุขเข้าร่วมงาน โดยทางด้านนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรก็ได้กล่าวถึงการจัดงานนะคะ Thailand National Day หรืองานเสมือนวันชาติไทยซึ่งก็จัดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้รับเกียรติจากทางด้านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะคะ ซึ่งก็เข้าร่วมนะคะ เป็นเกียรติในงานด้วย ซึ่งก็มีพิธีเชิญธงชาติไทย พร้อมทั้งการแสดงทางวัฒนธรรมไทย และการนำคณะผู้บริหารนะคะ เยี่ยมชมพาวิเลียนของประเทศไทย และก็องค์กรต่างๆซึ่งโอกาสนี้ค่ะทางด้านว่าการกระทรวงเกษตรก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะ เชิญชวนผู้สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติให้มาเข้าร่วมมหกรรมพืชสวนโลก สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทย โดยประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ก็จะ จะจัดขึ้นนะคะ ระหว่างเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ณ จังหวัดอุดรธานีอย่างเป็นทางการ ซึ่งอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรท่านกล่าวว่านะคะ ทางด้านดรเฉลิมชัยนะคะ ว่าการท่านก็เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็มีพิธีจุดเทียน จุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะ มีคณะผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติ ผู้แทนจากประเทศ และก็องค์กรที่เข้าร่วมจัดงาน และชุมชนชาวไทยในเนเธอร์แลนด์เข้าร่วมพิธีด้วยนอกจากนี้นะคะ ก็ยังได้มีการจัดกิจกรรมนิทรรศการหมุนเวียนนะคะ เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับผัก นำเสนออาหารที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย คือต้มยำกุ้ง ซึ่งก็มีพืชผักไทยเป็นส่วนประกอบหลัก ได้แก่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก หอมแดง มะนาว ผักชีฝรั่ง ต้นผักชี แล้วก็เห็ดฟางและอาหารแห่งอนาคตนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะคะ กำลังเป็นที่นิยมของชาวยุโรปที่รักสุขภาพ ก็จะใช้เห็ดแครงนะคะ เป็นพืชทดแทนเนื้อสัตว์ ซึ่งเห็ดแครงนะคะ เป็นเห็ดที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงค่ะ มีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งทั้งนี้นะคะ ประเทศไทยค่ะ ก็ได้ร่วมงานนะคะ พืชสวนโลกนะคะ ครั้งที่สี่ นับเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่ได้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทย และก็ประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่มีมาตลอดระยะเวลา สี่ร้อยสิบแปด ปีเป็นโอกาสสำคัญที่ประเทศไทยนะคะ ได้มีการนำเสนอนวัตกรรมด้านการเกษตร อาหาร ตลอดจนการท่องเที่ยว วัฒนธรรม และก็ประเพณีไทยผ่านเผยแพร่นะคะ สู่สายตาประชาคมโลกค่ะ พร้อมทั้งนำเสนอการขับเคลื่อนเศรษฐกิจตามแนวทาง บี ซี จี Model Smart City นะคะ ผ่านโครงการ Bangkok Green Project ภายใต้ความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศ ผู้สนใจทุกท่านสามารถเข้าชมนิทรรศการความงดงามของศิลปวัฒนธรรมไทยได้นะคะ ที่อาคาร Thailand Pavilion ซึ่งก็ปัจจุบันค่ะ มียอดผู้เข้าชมแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบห้า คน หรือว่าจะสามารถเข้าชมนะคะ นิทรรศการเสมือนจริงนะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ของการจัดงานได้ค่ะ มาต่อกันที่ในเรื่องของร้าน Q Shop นะคะ ซึ่งก็เป็นร้านที่ขายปัจจัยทางด้านการเกษตรที่มีคุณภาพค่ะ ซึ่งก็เกษตรกรประชาชนนะคะ สามารถที่จะหาซื้อได้ง่ายนะคะ ในร้าน Q Shop แห่งนี้ ซึ่งอธิบดีกรมวิชาการเกษตรค่ะ ท่านก็ได้ไปตรวจเยี่ยมร้าน Q Shop เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับเกษตรกรนะคะ เตรียมขยายร้านค้าปัจจัยการผลิตเกษตรคุณภาพทั่วประเทศค่ะทางด้านนายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรนะคะ ได้ให้รายละเอียดถึงเรื่องดังกล่าว ตามนโยบายของนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มอบนโยบายไว้ว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดกับเกษตรกรดำเนินงานโครงการร้านค้า ปัจจัยการผลิตการเกษตรที่มีคุณภาพหรือ Q-Shop นะคะ ซึ่งอธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็ลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พบว่านะคะปัจจุบันปัจจัยการผลิตมีราคาสูงขึ้นทำให้มีผู้ฉวยโอกาสลักลอบผลิตนะคะ ตลอดจนลักลอบขายปัจจัยการผลิตที่ไม่มีคุณภาพให้กับพี่น้องเกษตรกร ก็ได้มอบหมายให้ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรเพชรบูรณ์ค่ะ เร่งดำเนินงาน โครงการร้านค้าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพหรือว่า Q-Shop เพื่อที่จะยกระดับร้านค้าให้จำหน่ายปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ เป็นการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรโดยตรง ในด้านปัจจัยการผลิต แต่การแก้ปัญหาดังกล่าวจะไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้หากเกษตรกรนะคะ ยังคงเห็นแก่สินค้าที่มีราคาถูก และผู้ขายสินค้าเองขาดจรรยาบรรณในการขายสินค้า ดังนั้นเนี่ยนะคะ การแก้ไขปัญหาดังกล่าวทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันอย่างจริงจัง และต้องให้การสนับสนุนร้านค้าที่ได้รับเครื่องหมายรับรอง Q-Shop ซึ่งก็จะทำให้ร้านค้าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรที่จำหน่ายสินค้าไม่ได้คุณภาพและมาตรฐานหมดไปจากประเทศโดยเร็ว ร้าน Q-Shop นะคะ ต้องมีผู้ควบคุมการขายหรือว่าผู้ควบคุมร้านที่มีวุฒิการศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาทางการเกษตร หรือว่าปริญญาตรีในสาขาใดสาขาหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการขายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรมาไม่น้อยกว่า สอง ปี หรือมีประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ทางด้านเกษตรกรรมที่มีประสบการณ์นะคะ มีประสบการณ์ทางด้านการขายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรมาแล้วไม่น้อยกว่า สาม ปี หรือผู้ที่มีประสบการณ์ขายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรมาไม่น้อยกว่า สี่ ปี ซึ่งได้รับการรับรองจากสมาคมใดสมาคมหนึ่ง ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับปุ๋ย วัตถุอันตรายและพันธุ์พืช สิทธิประโยชน์ของร้านค้าที่ได้รับเครื่องหมาย Q-Shop จะได้รับการแจ้งเตือนการต่อใบอนุญาตก่อนใบอนุญาตสิ้นอายุ ได้รับการตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างสินค้าเพื่อตรวจสอบเบื้องต้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ได้รับมอบป้ายสัญลักษณ์ Q-Shop เพื่อเป็นการรับรองในคุณภาพ ได้รับข้อมูลข่าวสารทั้งเอกสารทางวิชาการจากกรมวิชาการเกษตร และสมาคมผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับปุ๋ย วัตถุอันตราย และพันธุ์พืช โดยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ มีร้านจำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรเข้าร่วมโครงการ Q-Shop สิบเอ็ด ร้านค้าด้วยกัน และก็อยู่ระหว่างเสนอขอการรับรองอีก หกสิบ ร้านค้า เพื่อเตรียมขยายร้าน Q-Shop กว่า สองพัน ร้านค้าทั่วประเทศ นอกจากนี้นะคะ รัฐมนตรีช่วยมนัญญายังได้มอบหมายให้กรมวิชาการเกษตร จัดทำโครงการสารวัตรเกษตร พร้อมอาสาสมัคร เพื่อที่จะเป็นคู่คิดของเกษตรกรไทยนะคะ ย้ำในเรื่องของปุ๋ยยาต้องซื้อให้ถูกต้องใช้ให้ปลอดภัย จึงจะลดต้นทุนการผลิตได้ ก็มีการเชิญผู้นำชุมชน ผู้นำเกษตรกร กำนัน ผู้ใหญ่บ้านนะคะ มาอบรมให้ความรู้ในเรื่องของกฎหมายของกรมวิชาการเกี่ยวกับปุ๋ยยานะคะ และก็สารเคมีเกษตร หลักวิธีการเลือกซื้อ การเลือกซื้อจากร้านคุณภาพ การตรวจสอบสินค้าด้วยตนเอง ผ่านระบบแอปพลิเคชันของกรม ว่าสินค้าดังกล่าวปลอมหรือไม่นะคะ แล้วก็อย่าซื้อปุ๋ย ซื้อยาจากรถเร่ขายที่อวดสรรพคุณเกินจริง ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะ ก็ได้แก้ปัญหาในเรื่องของการใช้ปัจจัยการผลิตปลอมได้เป็นอย่างดีการใช้วัตถุอันตรายไกลโฟเซตนะคะ ผู้ขายเองก็จะต้องมีใบอนุญาต เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกพืช หก ชนิด หก ชนิดก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ มันสำปะหลัง อ้อย ปาล์มน้ำมัน ยางพารา และไม้ผล ก็จะต้องผ่านการทดสอบความรู้ภายใต้หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร จึงจะสามารถซื้อไกลโฟเซตได้ตามปริมาณ พื้นที่ปลูกที่ขึ้นทะเบียนไว้ซึ่งอธิบดีกรมวิชาการเกษตรยังได้แนะนำนะคะ ให้เกษตรกรได้ใช้ชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืชที่มีประสิทธิภาพ เพื่อทดแทนการใช้สารเคมีป้องกันศัตรูพืช มีความปลอดภัยต่อมนุษย์ ต่อสัตว์ ต่อพืช และก็สภาพ สภาพแวดล้อม เป็นทางเลือกในการควบคุมโรค และก็แมลงให้กับเกษตรกร กลุ่มชีวภัณฑ์ควบคุมแมลงศัตรูพืชนะคะ ที่สำคัญได้แก่แตนเบียน แตนเบียนไตรโครแกรมมา แมลงหางหนีบ แมลงช้างปีกใส หมวนเพชฌฆาต หมวนพิฆาต ไส้เดือนฝอยกำจัดแมลง แบคทีเรีย บี ที ไวรัส เอ็น พี วี และเชื้อราเขียวเมตาไรเซียม กลุ่มผลิตภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืชก็ได้แก่ เหยื่อโปรโตซัวกำจัดหนู กลุ่ม กลุ่มชีวภัณฑ์ควบคุมโรคพืชที่สำคัญก็จะเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มา เห็ดเรืองแสง และก็แบคทีเรีย บี เอส เป็นต้นค่ะ โดยชีวภัณฑ์เหล่านี้นะคะ ก็จะต้องควรเลือกซื้อจากร้านค้า Q Shop ค่ะ เพราะว่าเป็นร้านค้าที่โชว์จุดเด่นให้เกษตรกรเห็นในด้านปัจจัยการผลิตเกษตรที่มีคุณภาพเข้าถึงได้ง่ายนะคะ ได้ปุ๋ยสารเคมีการเกษตรเมล็ดพันธุ์คุณภาพ ราคายุติธรรมที่สำคัญนะคะ ก็คือมีคุณภาพมาตรฐานปลอดภัยนั่นเองค่ะ ถ้าซื้อตามรถเร่นะคะ ราคาถูกก็จริงแต่ว่า ผลผลิตที่ได้ก็จะไม่ได้ตรงตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็คุณภาพของปัจจัยการผลิตก็จะไม่ได้มาตรฐาน ที่สำคัญก็คือต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรก็จะเพิ่มสูงขึ้นไปด้วยค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาสาระนะคะ ข่าวสารด้านการเกษตรในช่วงเวลาของเที่ยงวันทันเกษตร ทุกท่านกลับมาติดตามกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบสองนาฬิกาห้านาทีเราจะกลับมาเจอกัน และวันนี้เวลาหมดลงแล้ว กมลวรรณสิงห์ชาติพร้อมด้วยทีมงาน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเราลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ